สวัสดีแฟนบอลที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับผมล่าสุดครับหงแดงลิเวอร์พูลนั้นก็อุ่นเครื่องแพ้ให้กับเบสตันไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแต่อาร์เน่สล็อตนั้นก็พอใจในแนวทางของหงแดงณปัจจุบันครับสล็อตเข้ามาคุมลิเวอร์พูลเนี่ยด้วยสัญญาสามปีครับแทนที่เจอร์เก้นคล็อปและเริ่มทำงานในตำแหน่งเฮดโค้ชอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาครับเมื่อวันศุกร์ที่สิบเก้ากรกฎาคมเนี่ยกุนซือชาวดัตช์นำทีมลงอุ่นแข้งอุ่นเครื่องนัดแรกครับโดยมีตัวหลักหลายคนลงสนามครับทั้งโมฮัมเหม็ดซาร่าโรมินิกโซบอสไลฮาวิเอลเลียตเคอร์ติสโจนวาตารุเอนโดคอสตาซิมิกาแล้วก็เจโรคอนซ่าครับแต่ก็แพ้กับเบสตันไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับหลังจบเกมนะเน่สล็อตนั้นก็เปิดใจแล้วว่ารวมๆแล้วถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับอาจจะเพียงเพราะว่านักเตะตอนนี้ณเวลานี้เนี่ยยังไม่ฟิตพอนะครับผมอ่ะเดี๋ยวก่อนครับแหมคำแก้ตัวนี้มันก็คุ้นๆนะครับผมคุ้นๆว่าอีริกเคยฮักมันเคยอีริกเทนฮักมันเคยใช้นะครับแต่ก็พอเข้าใจได้ครับเกมแรกก็เคาะสนิมกันไปก่อนนะครับแต่ถ้าดูจากแนวทางการเล่นนี่ต้องปรับอีกเยอะเลยนะครับเพราะว่าวิธีการเล่นสไตล์การเล่นของอาร์เน่สล็อตนี่ก่อนหน้านั้นใครก็บอกว่าคล้ายๆกับเจอร์เก้นคล็อปแต่พอเอาไปเอามาเอาเข้าจริงมันคนละอย่างกับเจอร์เก้นคล็อปเลยนะครับเจอร์เก้นคล็อปนี่เก๋ๆ pressing ครับ pressing สูงครับแต่ว่าอาร์เน่สล็อตเนี่ย ตั้งรับเน้นเล่นแบบชัวร์ๆนะครับผมโอ้โหก็น่าจะเกรงพอสมควรแล้วต้องรอดูต่อไปแล้วสำหรับสาวกหงส์แดงลิเวอร์พูลครับว่าแนวทางการเล่นของลิเวอร์พูลเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดี